เจอกันที่มุกดาหารเหมือนเดิมพี่น้อง กับเช้าวันที่เท่าไหร่พี่น้อง วันนี้วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน วันนี้วันที่ 24 เนาะ 24 กันยายนพี่น้อง 24 กันยายน ก็หลังจากที่ 2 3 4 วันเมื่อกี้ คือ <coughs> ไปบุรีรัมย์มาพี่น้อง ไปบุรีรัมย์มา ไปใส่ปุ๋ยรับฮวงอะไรพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับรวงตรงที่มันไม่สวย แล้วก็สวยนั่นแหละ ก็วันนี้ก็กลับมาบุรีรัมย์พี่น้อง เอ้ย กลับมามุกดาหาร พูดผิดเนาะ <laughs> สับสนว่ะ เพราะว่าแล่นไปแล่นมาพี่น้อง ช่วงนี้วิ่งไปวิ่งมา เดือนหน้าก็ไปอีกพี่น้อง ไปช่วงต้นเดือนตุลาไปอีก ยากนำเวียกนำงานพี่น้อง ก็แล่นไปแล่นมาอยู่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีพี่น้อง ได้อัปเดต ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดู ได้ชมกัน เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ทำนา เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เทคนิคแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกัน ก็วันนี้วันที่ 24 กันยายนพี่น้อง ก็แปลงนี้ก็เป็นแปลงนาของผมเองพี่น้อง แปลงนาของผมเองที่ตัดสองรอบนั่นแหละพี่น้อง ตัดสองรอบ ตัดวันที่ 26 27 26 27 สิงหาพี่น้อง วันนี้วันที่ 24 สิงหา ก็เกือบเดือนแล้ว อีกวันสองวันก็ถึงเดือนพี่น้อง วันนี้วันที่ 24 สิงหานี่ข้าวก็เริ่มแล้วเด้พี่น้อง เริ่มกลมแล้วเด้ เริ่มกลมแล้วเด้นี่ แต่ก็ยังกลมไม่ดีเท่าไหร่ คือตอนแรกนี่ผมว่าสิบ่ใส่ปุ๋ยรับฮวงพี่น้อง ตอนแรกนี่ แต่มาดูอีกทีนี่มันเหลืองพี่น้อง มันเหลือง มันเหลือง ก็เลยสงสัยสิได้ใส่ปุ๋ยรับฮวงพี่น้อง คือสูตรก็เหมือนเดิมพี่น้อง สูตรก็เหมือนเดิม สูตรที่ผมใส่เนาะ คือสูตรในการใส่ปุ๋ยรับฮวงนี่ ผมจะไม่ยึดติดพี่น้อง ผมจะไม่ยึดติดสูตร แต่คือผมจะเอาทำให้มันใกล้ค่าเฉลี่ย ใกล้กับสูตรไอ้ 20 8 20 ให้มากที่สุด คือสูตรของผมนี่ ผมก็ลงให้พี่น้องได้ดูได้ชมมาแหละว่าผมใช้สูตรไอ้ 15 15 15 สูตรเสมอเนี่ย ผสมกับ 00 60 0060 ก็คือโพแทสเซียมล้วนๆนะพี่น้อง ผสม 1 ต่อ 1 แล้วก็มันจะได้สูตรไอ้ 7 7 37 เนาะ แล้วทีนี้นี่ยูเรีย เวลาผมเอามาผสมยูเรียนี่ คือผมจะดูพี่น้อง ผมจะดูหน้างาน เบิ่งหน้างาน คือตรงไหนที่มันสวยอยู่แล้วเนี่ย ตรงไหนที่มันสวยอยู่แล้วเนี่ย ผมจะใช้ยูเรียหนึ่งส่วน แล้วก็ไอ้สูตรไอ้ 77 37 ไอ้ที่ผมผสมไว้นั่นแหละ อีกหนึ่งส่วน ผมจะผสมแบบนี้ ส่วนตรงไหนที่มันขี้เหร่ ตรงไหนที่มันเหลืองเนี่ย ผมก็จะใส่ยูเรียสองส่วน แล้วก็สูตรไอ้ 77 37 ไอ้ที่ผมผสมไว้นั่นแหละ ไอ้ที่ใช้สูตร 15 15 ผสมกับ 0060 แหละ ผสมกัน 2 ต่อ 1 บางทีก็ 1 ต่อ 1 แล้วแต่บริเวณพี่น้อง ผมจะเฉลี่ย ผมจะใส่ประมาณนี้พี่น้อง แต่แปลงนี้นี่ เบิ่งทรงนี่พี่น้อง มันต้นเล็กต้นเตี้ย เพราะว่าผมตัดหล้าตัดช้าไง ก็เนื่องด้วยไอ้หญ้ามันหลาย แล้วก็น้ำมันแห้ง น้ำมันทิ้งช่วงพี่น้อง ผมก็เลยได้ทำการตัดสองรอบ ก็น่าจะได้บำรุง น่าจะได้บำรุงเน้นตัวหน้าอีกอะไรพี่น้อง บำรุงเน้นตัวหน้าอีก เพราะว่าคือข้าวนี่เนาะ ข้าวนี่ ถ้าเรารับรวง ถ้าข้าวมันต้นเล็ก มันแคระ มันแกร็น ต้นเล็กแคระแกร็นนี่ ถ้าเราไปเน้นตัวท้ายเยอะๆนี่ ต้นมันสิบ่ใหญ่เด้พี่น้อง ต้นมันจะไม่โตขึ้นอีกเด้ แต่ถ้าเรารับรวงด้วย ต้นที่ข้าวที่เรามันแคระมันแกร็น เรารับรวงด้วยเน้นตัวหน้าให้สูงกว่าตัวท้าย อย่างเช่นสูตรที่ผมสิใส่ก็คือน่าจะเป็นสูตรไอ้ 26 3 18 ละมั้ง 26 3 18 คิดว่านะ น่าจะเป็นสูตรนี้ มันยูเรียมันนำโพแทสเซียมนี่ ข้าวมันจะพุ่งดีพี่น้อง ข้าวมันสิพุ่งดี แต่นานี้นี่หญ้าสิหลายจักหน่อยพี่น้อง หญ้าอาจจะเยอะสักหน่อย แต่ก็โอเคพี่น้อง พอรับได้ พอรับได้ ถือว่า <coughs> เป็นที่น่าพอใจปีนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าข้าวนี่มันจะล้มหรือเปล่า เพราะว่าโดยส่วนมากพี่น้อง โดยส่วนมากแล้วนี่ข้าวนาหว่าน ข้าวนาหว่านนี่ ส่วนมากเนี่ยมันจะล้มพี่น้อง มันสิล้ม เพราะฉะนั้นนี่แปลงนี้เนี่ยผมตัดหล้า ผมตัดหล้า ผมตัดในวันที่ 26 27 สิงหาคมอะ ทีนี้ข้าวมันเป็นต้นเตี้ยพี่น้อง เป็นต้นเตี้ย อันนี้แหละคือข้อดีพี่น้อง ข้อดีของข้าวที่เราตัดหล้า ที่เราตัดช้าเนี่ย ข้อดีของมันก็คือต้นมันจะเตี้ยพี่น้อง ต้นมันเตี้ย พอต้นมันเตี้ยมันก็ไม่ค่อยล้มพี่น้อง อันนี้คือข้อดีของมันนะ แล้วบัดนี้ข้าวอันไหนที่มันตัดหล้า หรือว่าตัดหลังจากกลางเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลกระทบเด้พี่น้อง มันสิเสี่ยงสิมีผลกระทบกับฮวงข้าวเด้ เพราะว่ารวงข้าวหรือว่าต้นข้าวมันมีระยะเวลาการสะสมอาหารน้อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นรวงข้าวมันอาจจะเล็ก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่ามันก็อยู่ที่การดูแลด้วยแหละ โดยเฉพาะเรื่องน้ำนี่ น้ำนี่สำคัญมากๆ พี่น้อง ผมเน้นย้ำเสมอว่า คือไม่ว่าหลักวิชาการไหนที่เขาบอกว่าทำเปียกสลับแห้งน้ำไม่สำคัญ น้ำนี่มีชื้นๆแฉะๆก็ได้ แต่สำหรับผมพี่น้อง สำหรับผม สำหรับคนที่ทำนาแบบบ้านๆ พี่น้อง ทำนาแบบบ้านๆ คือน้ำนี่สำคัญมากพี่น้อง จะได้ผลผลิตมาก ผลผลิตน้อยคือน้ำ น้ำจะเป็นตัวชี้วัดเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในปัจจุบันนี้เราทำนาพี่น้อง เฮาเฮ็ดนาเนี่ย เฮาบ่ได้ปราณีตอิหยังขนาดนั้น แม่นบ่ คือบางคนหรือว่าบางพื้นที่ที่เขาสามารถสูบน้ำเข้าได้ ปล่อยน้ำเข้าได้ ควบคุมน้ำได้ แบบนั้นน่ะ ก็สบายไป แม่นบ่ล่ะ แต่สำหรับภาคอีสานเราเนี่ย คือควบคุมน้ำไม่ได้เนี่ย ถ้าเราจะไปทำเปียกสลับแห้ง ดินชุ่มๆแฉะๆแบบนั้นน่ะ ผมบอกเลยว่าบ่ได้กินดอกพี่น้อง เพราะว่ามันไม่แน่นอนพี่น้อง มันบ่แน่นอน น้ำนี่ถ้า คือฝนฟ้าอากาศในภาคอีสานมันเป็นอะไรที่แบบคาดเดายากพี่น้อง คาดเดายาก บางทีนี่เราคิดว่ามันจะตก ฟ้าฮ้องลึมๆๆมา สุดท้ายแล้วมาปรอยๆ ไม่ได้น้ำเลย แม่นบ่ล่ะ บางทีนี่ ภาคอีสานเนี่ย บางทีเนี่ยแดดแจ้งแคลแต่นี่ โอ้ย บางทีเนี่ยฝนมันตกลงมานะ เหมือนฟ้ารั่วพี่น้อง ตกจนท่วมอะ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นมันไม่แน่นอนพี่น้อง มันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงเน้นจึงย้ำกับไอ้ FC เกษตรกรชาวนามือใหม่เสมอว่าน้ำน่ะ เมื่อมีเวลา เมื่อน้ำมาแล้วนะ พยายามขังไว้ ขังไว้ให้มันได้เยอะที่สุด เพราะว่าคือมันไม่แน่ไม่นอนเนาะ ภาคอีสานเรานี่ ก็รู้ๆอยู่แล้วเนาะ ถ้าน้ำได้แห้งปั๊บนี่ หญ้ามันขึ้นพี่น้อง หญ้ามันขึ้น พอหญ้ามันขึ้นนี่ โอ้ย บัดนี้ข้าวนี่จบเลย ข้าวนี่รั้งพี่น้อง ข้าวนี่รั้ง พอข้าวรั้ง ข้าวไม่ขึ้นนี่ อิหยังเกิดขึ้น ต้นข้าวมันก็เล็ก ต้นข้าวมันก็แคระแกร็น ผลสุดท้ายแล้วนี่ หญ้ามันทับข้าวพี่น้อง หญ้ามันทับข้าว เพราะฉะนั้นนี่สำคัญพี่น้อง สำคัญมากเลย ภาคอีสานเรานี่ เวลาเฮ็ดนานี่ ถ้ากำจัดวัชพืชได้นี่ ถ้ากำจัดวัชพืชได้นี่ ผมบอกเลยว่า คือถ้าใครที่ควบคุมเรื่องวัชพืชได้นี่ 50 เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ 50 เอา 70 เปอร์เซ็นต์เนาะ 70 เปอร์เซ็นต์นี่ได้ข้าวแน่นอน แต่คนไหนที่ <coughs> ควบคุมเรื่องวัชพืชไม่ได้เนี่ย ถึงนาสิมีน้ำ ถึงนาจะมีน้ำขนาดไหนนะ แต่ควบคุมวัชพืชไม่ได้ก็ ก็เจ๊งคือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจหลักของการเฮ็ดนา ของการทำข้าวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนาดำ นาหว่าน นาหยอด นี่คือหัวใจหลัก เรื่องวัชพืชพี่น้อง เรื่องวัชพืช แล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใดเพื่อสิควบคุมวัชพืช มันก็วนมาอีกเรื่องน้ำพี่น้อง วนมาอีกเรื่องน้ำ น้ำต้องมีแม่นบ่ เพราะภาคอีสานเรามันใช้น้ำเป็นหลัก วิชาการเขา วิชาการก็คือวิชาการพี่น้อง วิชาการเขาบอกว่าข้าวมันไม่ใช่พืชน้ำ ถูกพี่น้อง ข้าวไม่ใช่พืชน้ำ แต่การทำนามันต้องใช้น้ำพี่น้อง เราจะมาเฮ็ดนาเปียกสลับแห้ง มันเป็นไปได้ยากพี่น้อง ควบคุมน้ำยากมากๆเลย ถ้าได้แห้งปั๊บคือจบทันที เพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเล่าสู่กันฟัง โอ้ย ข้าวนี่ อันนี้ตัดในช่วงปลายสิงหาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอดูรอชมพี่น้องว่ารวงข้าวมันจะเป็นยังไง เพราะว่าก็มี FC หลายท่านคอมเมนต์มาเหมือนกันบอกว่า ฮวงข้าวมันไม่ค่อยได้เพิ่นว่า แต่สำหรับประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ยมันก็พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ ก็ดีกว่า เขาเรียกว่าดีกว่าไม่ตัดนั่นแหละ ตัดข้าวล่า ตัดข้าวช้า มันมีทั้งข้อดี มีทั้งข้อเสีย ตัดข้าวช้า ต้นข้าวเตี้ย ไม่ค่อยล้มพี่น้อง แต่รวงข้าวอาจจะเล็ก ถ้าบำรุงไม่ได้นะ แต่ถ้าตัดข้าวได้จังหวะพอดี ต้นข้าวสูง เสี่ยงที่จะล้ม เห็นบ่ เพราะฉะนั้นมีทั้งข้อดี มีทั้งข้อเสียพี่น้อง อันนี้นี่ <coughs> คือประสบการณ์ที่ผมทำมาเสนอเนี่ยคือเป็นประสบการณ์จริงพี่น้อง ไม่ได้มโน ทำคือทำจริงๆ พี่น้องย้อนดูได้ พี่น้องย้อนดูได้ ที่ผมทำนา ที่ผมลงให้ดูแต่ละปีพี่น้อง แต่ละปีนี่เทคนิคการทำนาของผมนี่แตกต่างกันพี่น้อง ประสบการณ์การทำนาในแต่ละปีนี่บ่คือกัน คืออย่างปีที่แล้วเนี่ยเห็นบ่ บุรีรัมย์ ที่ผมโสถิ่มตัดข้าววันที่ 20 กันยายนพี่น้อง น้ำมาล่า ได้เกี่ยวพี่น้อง ได้เกี่ยว แต่รวงข้าวนี่อาจจะเล็ก แต่สำหรับคนที่ไม่ตัดเลยนี่บ่ได้พี่น้อง เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนี่การเฮ็ดนายืดหยุ่นพี่น้อง ยืดหยุ่น พยายามยืดหยุ่นไหลตามธรรมชาติ อย่าฝืนธรรมชาติพี่น้อง โอเค ประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังมาอัปเดตพี่น้อง สำหรับแปลงนาข้าวที่ผมตัดวันที่ 26 27 สิงหาคม วันนี้ก็เกือบจะถึงเดือนแล้วพี่น้อง สภาพข้าวก็อย่างที่เห็นพี่น้อง อย่างที่เห็น วันนี้มาใส่ปุ๋ยรับรวง แปลงนี้สิใส่รับฮวงช้าแหน่จักหน่อยพี่น้อง ถามว่า 24 สิงหา 24 กันยาเนี่ยมันเลยเวลาที่เหมาะสมหรือยัง เลยแล้วพี่น้อง เลยเวลาที่เหมาะสมแล้ว การใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนาปี โดยเฉพาะมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 นี่ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 กันยายนของทุกปีพี่น้อง แต่ทีเนี้ยก็คือว่ายากนำธุระปะปังพี่น้อง แล้วอย่างแปลงนี้ผมตัดล่า ผมก็เลยใส่รับรวงช้า ใส่วันที่ 24 กันยายนพี่น้อง เดี๋ยวรอดูรอชมพี่น้อง ผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมเรื่อยๆพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการทำนา ในเรื่องของการตัดข้าว กำจัดวัชพืช ตัดปลายเดือนสิงหาได้ไหม ตัดได้พี่น้อง แต่ผลผลิตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ส่วนไม่ดีเท่าที่ควรขนาดไหน เดี๋ยวรอลุ้นรอชมพี่น้อง ผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆ โอเคเนาะ สวัสดีครับ